สวัสดีค่ะพี่น้องผมช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ มาอีกแล้ว
แกนที่
มาพอเอ่อแก้วน้ำมากินเข่าวอีกแล้ว
ประมาณสักเจ็ด
มึงแนวกินเหล้า
บายหกก็
บองปลาแดกกับสมผัก
แบบว่าให้ทุกคนเนี่ยพร้อม
เออ นี่แหละของแซ่บอีสาน
ได้
อ่าฮะ
นี่
แซ่บบักคัก
แม่แก้วนามาเขากินอ่า คนบูดกับลวกผักนะครับ
โอ้ย
โอ้ว่าแมนตรงพัก มาที่นี่
<laughs> ว่าบาปเล่า
แดกบอง
เออเออ
นี่แหละนางเอกกินทั้งสี่แหละพี่น้องกินง่ายๆยุ่ยง่ายๆแต่ว่าคือพี่บักผีพวนมาเนี่ย
อืม เอา
พี่พวงเขามาให้
บักผีพวนคืออะไร
น้องสาวค่ะทำมาให้
กินฮอตควรนายเอ๋ยบ่
เออ
นี่บอกเขาว่าอย่ามืออมเลือดนี่
เออ แมน
มันเป็นยังไงอ่ะ
ลองเบิ้งเจ้าอม อมเลือดบ่
บ่บ่บ่ให้ไม่ปิยพรผลเรามาเพลงนี้เราเราลอง
มันเป็นผล มันเป็นผลไม้ป่าที่หาอีสยากๆใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่แล้ว
หาอิสยากมาก
มันไม่ค่อยมีหรอก
เพราะว่ามันจะใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
เห็นว่ามันบ่ได้กินได้ป่ะตี
มันอยู่บนต้นน้ำเล็บแมวพุ่นใด
ยี่ลีเดีย
น้ำบักทัน มันซุมือเนี่ยเขี้ยมันขึ้น มันขึ้นสูงแล้วมันกินหาเอากินยากเออ
จ๋า
เริ่มหนึ่งก่อนแมันบ่
หนึ่งก่อนไปได้แม่ได้
ลั่นไปเลยค่ะ เอา นี่ผู้ใดว่าบ่เห็นพี่อ่อนนะคะ พี่อ่อน แกยังแกอยู่นี่นะคะ แล้วว่าคือบ่เห็นพี่อ่อนเขาคลิป แหน่จังสินะ
เพิ่นจักปีเหรอ
เอาช่องเรากับมีได้หรอเราบ่ทายติ
ปี
แล้ว สี่สิบเอ็ด สิซื้อเลขติ
บ่ล่ะ
อายุเลย
อายุสมบอด
น้องเป็นวัน
นางเอกเก้าหนูพ่านเลย
เป็นนางเอกคือตัวโกง
แม่น ทั้งนางเอกทั้งตัวโกง
ทั้งเอกทั้งโกง
แล้วเล่นได้เบิด ถ้าเป็นแม่พญาแม่
ล่ามานี่ติดหวานเนี่ย
แม่พญา
คือไม่ใช่สูเราเป็นตัวโกงกับติดหวาน โกงแบบ
เอานี่แหละโกงแบบหวานๆ
บอแล้วโกงไปตาซังอยู่มันยังสุ
เอา
เป็นพระบักกอก
อันนั้นอาคีบ่
สิ
แม่นะขี้
อาคีไพ่
แม่น
จะไปเบิ่งว่าตอนออกงานน่ะ
<laughs>
ไปเบิ่งว่าตอนออกงานน่ะ
เออ
เบิ้งข่อยกับเบิ้งจ่อยล่ะ
บ่
เจ้าก็เฮ็ดคือข่อยว่าตลอด
เออ
กับเสริมไปทั่วทิศทั่วแดนเนี่ยนั่งเถื่อข่อยกับบ่ว่าเนี่ยมันตามฟิว
เออ มันแล้วแต่มือแล้วแต่หน้างานแหม่เขาจะเล่นกับเขาจังสินะ
ยิ่งแห้งเล่นแห้งแห้งแข็งไปนา
แม่น ทั้งแข็งทั้งมวน
แต่ว่าเสียงบ่มีปีกาย บ่ไหว
เมืองผู้ลังคนเกิดยากอีหยังน่ะน้ำท่วมบ่ ไปหยังเนาะ น้ำท่วมบ่ลูกพี่เป็นผู้ประสบภัยอยู่บ่
น้ำท่วมไม่ใช่
จักแล้วคือนั่งเฮ็ดต้องมองอยู่ผู้เดียวแท้
ใครจะตายแล้ว
เอาไข่สิตายแล้วเอาสิตายแล้วคือสิสิมาหนานี่อยู่จังซี่
หาหมอไว้
ยีปิดดักไว้
หยังก่อ
ยีปิดดัก
<laughs> มันเป็นนางเอาหวังไหนอีก โอ้ยนนเอ้ย เพิ่นได้ ไม่อยากท่าไม่เด้นั่นสีแล้วออกเลยแหม่อ๋อ มาจูนแท้อุ้ยดูไอ้มีบ่ <laughs> เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่แม่สู เฮ้ย เอา ฮะ เอามาดีๆ โอ้ยหอดก็บ่เห็นหอดหน้าว่าดีแม่
เขาต้องย้อนแสงแหม
เอาทางนี้ก็ได้ เออ
โอ้ยลำบากเนาะหามุมไหม
<laughs> เออเออเออได้อยู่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 หันขึ้นมา
ลำบากเนาะ
เออ ขยับบังหน้าตัวเองตัว เออ
โอ้ยมันไหนเขาลำบาก
ทำงานลำบากอีหลีไป เออ
ตัวเนี่ย
<laughs> มันก็มาหลบหาย
ไอ้ข้าวว่างเกียงแจกเป้า
เออ
ตัวเป้าปะล่ะ
บอคนละตัว
ว่า
เออ
เพื่อนบอก
ไป
คนหลายๆหน่อย
เออ
คนเห็นบ่ล่ะ
นั่งอยู่ข้างหน้านั่นติ
เห็นเบิดแล้วเนาะ
ฮะ
เห็นเบิดแล้วเนาะ
ข่อยว่าบ่เห็นดอก
ทำไมเขาไหลตายบ่ล่ะวะ
ห่วย
คนเห็นแหม่แต่เบิ่งมื้อนี้ผู้ใดผู้ใดบ่เห็นหน้าผู้ใดลางานผู้ใดยังแสดงว่าเขาเห็น
เว้ย
นอนคนหัวลุก
<laughs> เออนี่แต่เจ้าก็ยังไข่นี่
เออโอ้ยบ่เห็น ไข่ก้อน
<laughs>
บ่เห็นไข่ก้อน
เดี๋ยวว่าเบาหมู่บ้าน
ทำไมเห็นอีก
หมู่บ้านถ่ายคลิปแล้วว่ายางน้ำก้นจะว่าเสียใส ว่ามันนกผีเสียง
ถ้าไม่เห็นอีกมันขึ้นนี่เรียบร้อยเลยตาย
เออ <laughs> นายเนาะ
กลัวว่าคืน ผู้ใดบ่เห็นหน้ามื้อนี้แสดงว่าเห็นของ
โอ้ย
จับไข่หัวโขนลุกบ่ขึ้น
ว่าข่อยไปทัว ห่วย
น่าจะยิ้มได้หมู่ก็ได้
เอานั่นล่ะมันก็อารมณ์ดีเนาะ
เริ่มดีแล้วหมู่เขาสิตายเลย เขาอยากเขาตกใจ
<laughs> นั่นซ้อมเดี๋ยวข่อยไปเกี่ยวหญ้าทาดอก
ฮะ
ยืมบุญนะ
ฮะ
ข่อยจะไปเกี่ยวหญ้าทาดอกยืมบุญนะ <laughs> เอาน้ำมันจวมเนาะ
ยาดอก
เออ มันยืดน้ำไหม
โอ้ยไปเกี่ยวเขาเขาคุณเขาว่าดอก
แหม ไปเขาเพิ่น
เขาไม่ได้หยาเขาบอกว่าดอก
เจ
เจ้าของเขาบอกว่าเองของพยาบาลน่ะที่ว่า
<laughs> ผู้ใดมา ของบอสได้ล่ะ
เกี่ยวรถ
บรรยากาศครึมๆเป็นแต่นอนเว้นดีเนาะ
ไอ้
บ่เป็นแต่เฮ็ดเวียกเด้
มันสอบจากแรกแล้วมัน
แต่ว่าบรรยากาศจั่งซี้บ่ร้อนนี่เฮ็ดเวียกนี่บ่บ่เมื่อยเด้
กินยาหน่อย เฮ็ดเวียกยัง
ฮะ
เฮ็ดเวียกยัง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกโอ้ยก็เลี้ยงงัวเลี้ยงอันนี้หมู่นี่ล่ะ
แม่นบ่
โอ้ยแม่เจ้าอัปปีเจ้าคือแต่แนวเดียวอ่ะ
เฮ้ยจะขอกันแหละ
เฮ้ย บ่ทันได้คิดหยังอยู่เด้เจ้าเป็นคนคิด
บ่ทันได้คืนหยังบ่ทันได้บอกหยังเฮ็ดเวียก
คิดโพด
อากาศเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยเพิ่นว่า
เอาก็เฮ็ดเวียกบ่เมื่อยอีหลีก็ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงไปตัดหญ้าตัดยุงไปซะแล
เออ้กูก็ถามว่าเฮ็ดเวียกหยังซื่อๆมึงก็
ว
เสียงเสียงสูงเฮ้ยมึงคือ
เจ้าอะล่ะคิดก่อนข่อยฮู้ทันเจ้า
อุ้ยกูก็ถามว่าเฮ็ดเวียกหยังซื่อๆ
เอา เอาข่อยก็บอกและเด้ว่าเฮ็ดเวียกอีหยังอ่ะ
เฮ้ยก็ขึ้นเสียงสูงก่อนน่ะแม่กูรู้เลยว่ามึงคือ
<laughs> เอาขึ้นเสียงสูงตัวข่อยเป็นคนเสียงแหลมเนาะ
เฮ้ยอย่าเถียงเฮ้ยอย่าเถียงกูกูรู้กูเบิ่งสีหน้ามึงออก
<laughs>
อย่าเถียง
อุ้ยมาเถียงตาตีตาล้านเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นเสียงสูงเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเอ
<laughs>
อเออตกตก
มาจั่วแต่คนนี่
อืมเห็นกึ่มๆแน่บ่ได้คืออยากเมื่อ
อุ้ยมึงข่อยก็ไปได้สีมา
เห็นอากาศคือฟ้าคือฝนอยากเมื่อเฮ็ดเปียกโอ้ย
เอาเฮ็ดเวียกอีหลี
นั่นเสียงสูงอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ ยนั่นนั่นนั่นเสียง
เออนั่น
ไอ้สิบ่ฮู้
โอ้ยลูกน้องว่าไงเข็มเอ้ย
เอา
คิดไปก่อนนั่น ในนี่มีผู้ใดอัปปีคือหมู่เจ้าสองคนเด้เขาบ่ทันได้ว่าอันอันสมองหมู่เจ้าน่ะคิดไปแล้วเด้
บ่ได้อัพปีกูอัพเดือน ไม่เขียนยังอัพปี
<laughs> เขาจังได๋คือจับแยกบุล่ะเนาะ
ฮะ
จังได๋เขาคือจับแยกบุล่ะเนาะ
เขายันแดนเซอร์คนบรรลัย
เขา <laughs> ทายาทอสูรจงไว้นี่ผู้หนึ่งไปพุ่นผู้หนึ่งจังซี่บ่
อืม
เอ้ย
มุนเบิดบ่นี่
เหลี่ยมพุด คลิปแรกคลิปหมานค่ะพี่น้อง
บ่ซ้ำเล่าดอกว่า
ฮะ
ต้องเรียนน้ำเล่าอีกหลายอยู่เก่ง
ปาดนี่ยังบ่ทันได้อันนี้บ่
บ่
ยังบ่ทันได้ไอ้บรรลุอรหันต์บ่
บ่บ่บ่
โอ้ย
ไปเรียนวิชา ยังก็เบิ่งตำราเบิ่งหยังนำเราอยู่
ติ มาสั่งว่า
เราเห็นมาใหม่บ่ได้เด้อเบิ่งตำราเราเด้อ ผู้สาวมาใหม่บ่ได้เด้อขอเบิ่งตำราเบิ่งลายมือเลย
<laughs> หมอดูหมอเดา เฮ้ เจ้าแน่เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะบ่มีหยังหลาย เออมาถ่ายเอาแตะผู้แหล่เอาแตะลูกพี่นี่ก็คนก็เบิ่งเป็นหมื่นแล้วนี่
มึงก็คือกูแหละ
เออ
ตายตาย้ตาย
โอ ย เออเออ
ว่ายังไง
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดของเรานะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องนะคะบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะพี่น้องหรือผู้ใดสิให้มาไล่นำใจอ่าศิลปินของเรานะคะยังทำรับทำอะไรอยู่นะคะพี่น้องนะคะทักเข้ามาได้นะคะที่แก้มสกาวเดือนเพชรบ้านแพงนะคะสวัสดีค่ะ
จากสอง